อ๋อสีขาวคือตายแล้ว
ใช่แต่นี่เริ่มตายแล้วนี่ตัวนี้เริ่มตายแล้วเนี่ยเห็นไหม
อ๋อเลยต้องรีบทำเป็นซาซิมิให้เรากินทานกับซาซิมิอร่อยอร่อยนะคะ
เพราะว่า
<laughs> วิวหลักล้านค่ะทุกคน นี่ตกได้นะคะอุ้ยตาใส่กิ้งมากเลยอะ
หมึกมาแล้วค่ะ
ฮัลโหลสวัสดีค่ะตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ปากบางหาดกะตะค่ะทุกคนผู้จะพาทุกคนไปตกหมึกนะคะก็คือผู้ได้เช่าเรือหางยาวของส.โชคสิรวิชญ์เรือหางยาวนำเที่ยวไว้ค่ะก็คือ เช่าเหมาลำนะคะในราคา สองพัน บาทค่ะก็คือนั่งได้ไม่เกินหกคนนะคะแล้วก็ในเรือเขาจะมีพวกถังแช่น้ำแข็งให้ค่ะแล้วก็คือมีชูชีพให้มีหน้ากากดำน้ำให้ก็ถ้าใครอยากซื้อเครื่องดื่มซื้ออาหารไปเพิ่มนะคะก็สามารถซื้อ ขึ้นไปทานบนเรือได้ค่ะก็คือผู้จองรอบบ่ายไว้ก็คือ บ่าย สองโมงเย็นถึงหกโมงครึ่งนะคะแล้วเดี๋ยวเขาจะพาเราไปชมพระอาทิตย์ตกดินตรงที่แหลมพรหมเทพด้วยค่ะเดี๋ยวตอนนี้ก็รออีกเวลาอีกนิดหน่อยแล้วก็เดี๋ยวบ่ายสองนะคะเราจะขึ้นเรือหางยาวกันค่ะ ลืมบอกอีกอย่างนะคะก็คือเอาอาหารทุกอย่างขึ้นเรือได้หมดค่ะยกเว้นอย่างเดียวนะคะคือหมูค่ะหมูห้ามนำขึ้นนะคะตาดา
ครับเขาต่อมาจากฝั่งกระบี่ฝั่งฝั่งว่าพอฝั่งนู้นเขาอิสลามเราก็เลยพูดง่ายว่านับถือคนต่อเรืออะไรเงี้ยคนที่เขาสร้างเรือต่อเรือขึ้นมาเขานับถือมุสลิมเราก็นับถืออิสลามอย่างเงี้ยครับเพราะว่าปกติทุกที่ครับเรือไอไอพวกเรือหางยาวเรือหัวสูงเงี้ย
อ๋อ อ๋อ
ส่วนมากจะเป็น แม่ย่านางมุสลิมเนี่ยแม่ย่าว่าปู่ย่าตายายที่เขาสร้างขึ้นมาเรายังไม่คนรุ่นหลังเราก็ต้องนับถือตามตามนั้นครับ
สรุปก็คือพี่พี่ดำกับคนนำเรือก็เป็นคนพุทธนับถือพุทธนับถือพุทธนะคะไม่ใช่อิสลาม
เข้าใจเข้าใจครับเรา คนพูดครับ แขวนพระครับแขวนพระแขวนพระครับแขวนพระแขวนพระแต่เราให้เกียรติให้เกียรติครับ
อ่าแต่ที่ห้าม ห้ามนำหมูขึ้นมาก็คือเพราะว่า ก็นับถือเหมือนแม่ย่านางนับถือศาสนาอิสลามก็เลยไม่ให้เอาหมูขึ้นเรือเนาะจ้า มีสองสาววัยรุ่นสุดสวยมาด้วยนะคะ เอพาพาสองสาวทัวร์ค่ะ นี่ค่ะเดี๋ยวเราขึ้นเรือกันนะคะ
ผมโอนเมื่อกี้
ว้าวว้าวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมช่วยครับเดี๋ยวผมช่วยยกของให้
เดี๋ยวเออมันก็ต้องเปียกอยู่แล้วเนาะไม่ต้องกลัวเออ
ได้ครับ ได้
ใช่จะไปกลัวทำไมมานี่ละ
เดี๋ยวครับเดี๋ยวระวังตัวด้วย
มาขอบคุณค่ะ
นี่เดี๋ยวผมโชว์ตัวให้ก่อนเนี่ยไปตกมาเมื่อกี้ตรงที่
ว่าแล้ว
นี่
ฮะ เดี๋ยวขอดูหน่อยนี่นะคะตอนเช้าได้หมึกมาตัวเบ้อเริ่มเลย
ใหญ่เหมือนกันนะ ไม่ตก
คันนี้มีเสื้อเหรอ
ครับ
เสื้อ
ซูชิมีครับ
แม่ว่ายน้ำไม่เป็นจ้ะ
ได้ครับอยู่บนเรืออยู่บนเรือครับไม่ต้องตกใจยังไม่ได้ลงน้ำ
<laughs> กลัวกลัว พร้อมไหมคะสองสาว <laughs>
เมา
ขนาดเรือใหญ่โคงยังเมาเลย
เอาค่ะ เดี๋ยวเราไปตกหมึกกัน ไปดูนะคะว่าจะตกหมึกครั้งแรกได้ไหม ถ้าไม่ได้เดี๋ยวให้พี่ดำตกให้ค่ะ
ได้กินแล้ว
<laughs>
ได้กินแน่นอน
ตกมาให้รอแล้ว
ได้กินแน่นอนแล้ว
ได้มาตัว
มันจะไปอยู่ตามแนวธรรมชาติแนวธรรมชาติเราเราต้องคนตกเป็นหน่อยต้องเวียงไปแล้วก็เรื่อยๆแต่ว่าแต่ว่าถ้าตกแนวซั้งอ่ะคือส่วนมากอยากให้ลูกค้าตกเพราะมันตกง่ายๆไงครับเพราะมันจะตกง่ายๆถ้าถ้าเป็นแนวซั้ง
แนวซั้งภาษาไทยมันแปลว่าอะไร
แนวซั้ง แนวซั้งก็คือแนวแนวที่เราทำเป็นซังสาวเขาทำมะพร้าวไปใส่เอาไว้ครับ
ไปที่ที่อยู่เขา
ใช่ครับเป็นที่อยู่ที่เขาลบที่เขาซ่อนตัวที่เขาหลบซ่อนครับใช่เพราะว่าถ้าเราไปตกตามแนวธรรมชาติแค่โขดหินอย่างเงี้ยถ้าเขาตกไม่เป็นเป็นไงไปปล่อยไว้มันอาจจะติดหินก็ได้ว่าแล้วอีกอย่างหนึ่งคือต้องเวี้ยงไปให้ไกล
ให้เขาซ่อนตัวให้เขาหลบ ภัยอะไรอย่างนี้
ก็เลยเนี่ยจุดนี้จุดแรกก็จะพาไปจุดที่ตกง่ายๆดีกว่าแนวซั้งถ้ามันยอมถ้ามีปลาหมึกปลาหมึกไงเขาเขาก็จะกบ เขาก็จะเกาะกลุ่มอยู่ถ้าเขาเห็นเหยื่อเราเขาก็จะมาใกล้ๆแบบง่ายๆจะตกได้ง่ายแต่ถ้ามันไม่มีเราก็ต้องย้ายย้ายย้ายไปเรื่อยๆใช่มันมันจะแตกต่างกับกับกับบางคลิปที่ว่าเขาตกกลางคืนเห็นไหมเขาไปจอดจุดเดียวไงแต่เขาปั่นไป
ย้ายหมายไป ชอบชอบเนาะ
เอ่อมันก็มีที่ตกหมึกเหมือนกันแต่ว่าแต่ว่าเขาไปจอดจุดเดียวมันง่ายๆไงจังหวะน้ำดีลมดีมีปลาหมึกมันก็มีแต่จังหวะที่ไม่มีมันก็ไม่มีเลยก็ไปจุดเดียวแต่ของเราแต่ของเราเนี้ยเราวิ่งหาตามจุดต่างๆว่าจุดนี้ไม่มีเราวิ่งไปอีกจุดหนึ่ง
อ๋อ
ย้ายย้าย
ใช่เราเราต้องย้ายแต่ว่าของในทะเลเราไม่ได้เลี้ยงเอาไว้เราไม่ได้รู้ว่ามันอยู่จุดไหน
อ๋อ
ประมาณนั้น
เยอะแต่ไม่รู้อยู่ตรงไหน
นี่ค่ะ
ใช่ครับเพราะบางทีมันก็อยู่ที่น้ำที่ล้มเหมือนเหมือนบางครั้งเนี้ยเมื่อวานเนี้ยเราไปจุดเนี้ยได้เยอะเลยแต่วันนี้ไปถึงไม่มีเลยสักตัวประมาณนั้นเราเลยเราเลยพูดง่ายว่าเราเลยการันตีไม่ได้ว่ามันอยู่จุดไหน มัน
ต้องย้ายไป
ใช่เหมือนก็ตอนเมื่อกี้เนี่ยตอนที่เราว่างๆเนี่ยเรากลัวจะพาลูกค้ามาถึงเดี๋ยวถ้าไม่มีหมึกกินเป็นไงลูกค้าจะโอเคลูกค้าจะเข้าใจไงแต่ว่าเราทีมงานมาแล้วเราก็อยากให้ได้กินได้ชิมครับเราก็เลยเวลาว่างๆเราก็เลยต้องไปตก
อ่า อ่า อ๋อ
ไปตกไป เพื่อฆ่าเวลาจังหวะได้คือโอเคจังหวะไม่ได้ก็คือดีกว่าเราไม่ได้ทำอะไรดีกว่าเราเสียเที่ยว
โอเคค่ะ เดี๋ยวพี่เขาจะพาไปแนวซั้งก่อนนะคะ จากนักตกปลาลองตกหมึกดูนะคะ ว่าจะได้ไหม จะได้หรือว่าจะกินแห้วนะคะ พอตกจุดหนึ่งเสร็จนะคะ ไม่ได้ก็ พี่ดำก็จะพาไปจุดถัดไปค่ะทุกคน โอ้วิวสวยมากวิลล่าหลังนี้นะคะ อ๋อสีขาวคือตายแล้ว
ใช่แต่นี่เริ่มตายแล้วนี่ตัวนี้เริ่มตายแล้วเนี่ยเห็นไหม
อ๋อเลยต้องรีบทำเป็นซาซิมิให้เรากิน
เพราะว่า ใช่เพราะว่า เพราะว่าพอมันตายแล้วไม่สดเลยพี่ดูง่ายๆว่าตัวมันจะขาวแล้ว
ตก
เพราะปกติตัวมันจะใส
อ๋อ อ๋อ
ถ้าตัวมันจะใสมันจะนี่นี่เห็นเห็นไหมไอ้ตัวนี้คือยังไม่ตาย เห็นไหม เนี่ยเห็นไหมเนื้อมันจะใสแต่ที่ตัวมันตายเป็นไงขาวเนื้อแน่นแล้วใช่
อืม อ๋อ ขาวเลย อ๋อ ที่เขาเราเห็นตามตลาดสีขาวคือตายแล้ว
ใช่ครับคือตายแล้วไอ้นั้นทำซาซิมิไม่อร่อยแล้วเพราะมันจะเริ่มคาวแล้ว
อืม
เอ้นี่คือตัวที่ยังไม่ตายนะครับเดี๋ยวดูตัวที่ไม่ตายดูสีมาครับเดี๋ยวพอมันตายครับเดี๋ยวไปดู
อือฮึ
ซาซิมิกันบน
จังหวะที่มันตาย หนึ่ง
เรือหางยาว
สอง สามพอมันตายมันจะขาวเลยเดี๋ยว
อ๋อ
อืมเห็นไหมนี่คือมันตายแล้ว
นี่คือปลาหมึก
อ๋อ
เห็นไหมความแตกต่าง
อ๋อ
เนื้อมันจะใสกิ๊บเลยนี่คือมันตายแล้ว
เมื่อกี้พอไม่ตายมันจะสีน้ำตาล พอตายปุ๊บมันจะสีขาว
ใช่เพราะว่าเพราะว่ามันยังพรางตัวอยู่ไงเพราะว่าเพราะว่าปลาหมึกเม็ดสีมันเยอะมันสามารถพรางตัวได้ตามแหล่งต่างๆที่มันอยู่ไงครับถ้าเรา
อ๋อ
พูดง่ายว่าเราไปดำน้ำเนี่ยเราไปดูถ้าเหมือน แต่อาจจะหาตัวมันไม่เจอเพราะเขาจะพรางตัวใส่กิ้งนอกจากคนที่ว่ามีทักษะที่ว่าเขาดูเป็นเหมือนคนดูไม่เป็นเนี่ยเขาไม่สามารถรู้เลยว่าเป็นปลาหมึกเพราะเป็นไงเขาพรางตัวเขา
เออจริง อา
เออ เขาพรางตัวเขาก็หนีเขาก็กลัวสิ่งมีชีวิตจะทำร้ายเขาเขาจะพรางตัวไป
อ๋อ เป็นธรรมชาติของเขานี่เอง
ขณะนี้เรากำลังทำซาซิมิกันอยู่นะคะ
นี่นะคะ ไต่พี่ดำกำลังทำซาซิมิปลาหมึกให้เรานะคะ
ตัวเนื้อมันจะนิ่มขึ้น
แล่ออกมาละ
อันนี้โอ้มีถุงน้ำมัน อันนี้คือถุงน้ำดำมันเนี่ยถุงสีดำมันเนี่ย
อ๋อ เอาหมึกเอามาฝั่งนี้
น้ำหมึกมันอะ น้ำหมึกมันอะ
อ่ะฮะ
ในพาทางนี้หน่อย
น้ำหมึกมัน
อ๋อนี่คือน้ำหมึก
น้ำหมึก
อ๋อ น้ำหมึกที่เวลานั้นอันนั้น
ใช่ที่ที่มันพ่นสีดำอะ แล้วทิ้งลงไป
เออ
ทิ้งไปเพื่ออะไรเพื่อให้ปลาเพื่ออะไรมันจะลงมากินเอง
อือหือ
เอาหนังออกนะคะ
แกะหนังออกจ้า อืม
เนี่ยตอนที่มีสดๆล้างก็ต้องล้างน้ำทะเลอย่างเงี้ยมันจะ
อ่า
มันจะ
นี่นี่ล้างด้วยน้ำเละ
ใช่ครับมันจะไม่คาวเพราะว่าถ้ามันล้างน้ำจืดตัวมันจะข้าวคุ้นเลย
ฮะ
มันจะข้าวคุ้นมันกับมันกับ
อ๋อถ้าน้ำเละมันจะใสนะ
น้ำดีมันก็มาเป็นพูดไงว่าเซลล์เซลล์มันยังไม่ตายถ้าเจอน้ำดีอ่ะ
อืม
ถ้าเจอน้ำจืดมันจะข้าวเลย
ใช้น้ำทะเลล้างค่ะ จะใส่กลิ้ง
แล้วจะไม่อร่อยก็เตะไปเลยทีนี้
เอ้ ย บอกแม่ครัวแล้วต้องอร่อย
มีการอย่างนั้นด้วย
น้ำจิ้มซีฟู้ดที่นี่เด็ดมากนะคะทุกคนต้องมาสอโชคศิรวิทย์ค่ะ
เออเข้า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 ทำมาให้เรียบร้อยแล้วอุ้ยน้ำจิ้มเธอ
นี
ใช่ครับมีเรียบร้อยครับ
่ เดี๋ยวเราจะไปลองทานสดๆกับน้ำจิ้มซีฟู้ดดูนะคะ
ต้องจัดจานให้งามก่อน
ว้าว
นี่ก็เดี๋ยวมึกไว้นะ
อ๋อ
หมึกห้อม
แต่วันนี้แต่วันนี้แต่วันนี้มันเป็นตัวใหญ่ไง
หมึกห้อมนะจ๊ะ
ปกติก็ตัวเล็กกว่านี้นี่เหรอเดี๋ยวเดี๋ยวห้าช้อนนะ
ทีมงานคุณภาพนะคะ
ช้อนไหม
ใส่พี่ดำค่ะ
อะไรนะ
ไม่ทีเลยครับ
ตกหมึกไม่ได้ก็ไปตกหมึกรอเราก่อนค่ะ
จนตอนนี้ได้ ปลาหมึกเรียบร้อยค่ะกำลังทำน้ำจิ้มซีฟู้ดน่าทานมากเลยค่ะ
โอ้ รสเด็ดของส.โชคสิรวิชญ์นะคะ แหมนี่นะคะ
แต่วันนี้หมึกตัวใหญ่มันอาจจะเหนียวนิด
ปลาหมึกมาแล้วจ้า ทานกับซาซิมิอร่อยๆนะคะ <laughs> วิวหลักล้านค่ะทุกคน
อืมใช่
ส.โชคสิรวิชญ์ค่ะ แหมพี่ดำพี่ดำมองกล้องเลยแหมไวเชฟดำค่ะ นี่บรรยากาศบนเรือนะคะ
แต่เราเฟี้ยงไม่เป็นนะทีมสายเฟี้ยงไม่ทันเนี่ย
กินไปทานไปอร่อย
คนที่เฟี้ยงอ่ะ
ได้นี่กินก่อนเดี๋ยวเราก็ไปตกข้างหน้าเดี๋ยวเผื่อมีตัวเล็กๆเดี๋ยว
ไป แหม
เพราะว่าเผื่อไงต้องเผื่อไว้ก่อนไม่รู้จะไม่ได้เลี้ยงไว้
แหมนี่พี่ปูจ้ะ
นี่ทางนั้นเลยพักพวก
หน่อยมาเลย
นี่นะคะ
เอ๊ะไม่เป็น
ใครอยากทานสุกก็ พี่ดำก็เบิร์นให้ค่ะ
ระวังแก๊สเยอะ
นี่
อืมมันแบบ
ริมทะเลเลยค่ะ
ประวัติจะแย่ไหม
อ๋อไม่ครับมันมันมันไม่มันมีแก๊สไง ถูกใจสายคนชอบปลาหมึกจริงๆค่ะ ส.โชคสิรวิชญ์ ทำแน่
เหมือน
แพงกว่านั้นก็สดขนาดนี้
เหมือน โควิดรอบแรกเนี่ยเราลองทำทริป
ที่สดมากๆ
อ่ะ
เรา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 ลองทำทริปดูไงเพราะว่าปีที่แล้ว
เลย
ในราคาเราเราก็วิ่งแค่พันห้าเองไงแต่ว่าเป็นไงเราก็ต้องปรับเปลี่ยนสภาพเพราะว่า
อ่ะ
ดีกว่าเราไม่มีอะไรไงแต่ปีนี้ มันก็ดีขึ้นไงอะไรดีขึ้นมันก็ดีขึ้นเราก็เลยต้องไปตามสถานการณ์
อ่า
เดี๋ยวขอเบอร์ไปลง TikTok ให้ท่านติดต่อมา
นี่ค่ะเป็นที่มานะคะ ก็คือเกิดจากเหตุการณ์โควิดค่ะ แล้วก็เลยมาทำคลิปแล้วก็ตกหมึกค่ะ แล้วก็เริ่มนำเที่ยวนักท่องเที่ยวตกหมึกนะคะ
ถ้าพาลูกค้ามาอย่างน้อยคือลูกค้าต้องได้กินต้องได้ชิมรสชาติหมึกสดๆอย่างเงี้ย แต่ว่าจังหวะที่เราจะพาลูกค้าไปตกอ่ะอาจจะจังหวะดีๆก็ตกแป๊บเดียว
เออมันยากว่ะมันเป็นมันเป็นอะไรอ่ะ
หลายตัว ใช่ครับมันเป็นจังหวะมันเป็นจังหวะด้วยจังหวะเป็นน้ำด้วยครับบางทีเนี่ยเรามากี่จุดเลยไม่ได้ดีเนี่ยแต่มันหลับมือนะเนี่ยเขาอย่างห้าอยู่
เออ
มันยากมันยาก
มันไม่ใช่ง่ายนะ เออ
ไปที่เดิม
เพราะมันเป็นแนวธรรมชาตินะครับ
ใช
มัน
่
มันมันมันไม่ได้เราไม่ได้เลี้ยงไว้ก็เหมือนเป็นเหมือนกับบ่อปลาบ่อที่เราเลี้ยงไว้ถึงเวลาเราไปเราก็เห็นไง
เหมือนผมตกปลาบางทีวันยังไม่ได้เลย
ใช่ครับ
หมดสายเหยื่อ
<laughs>
อย่างนั้นไง
สองสามร้อย
ถ้าคนชอบกินแบบสุกก็จะแบบนี้เลยนะคะ นี่น่าทานมากเลย
ดูดิพูดเลยน้ำหมึก
ปลาหมึกย่างค่ะ
น้ำหมึกน้ำหมึกปลาหมึกอ่ะ
ฮะ เออ
อ๋อหลังคาน้ำหมึก
ใช่ครับพี่
โอ้ยเห็นแล้วฟินแทน เราก็ล่องมาเรื่อยๆนะคะ มาถึงที่หาดนุ้ยแล้วค่ะทุกคน นะคะ บริเวณหาดนุ้ย ว้าว เราก็ไปตามล่าหาน้องหมึกกันต่อไปค่ะ นี่ค่ะแหลมกระทิงที่เพิ่งไฟไหม้ไปนะคะ ที่เราอยากมา เขาบอกไหม้ไปสองสามวันหญ้าก็ขึ้นแล้ว ค่ะ เนี่ยทุกคนแหลมกระทิงที่อยากมาเดินมากเลย ฝรั่งมาเดินได้ไหมคะน่ามีคนนึง
ไหมคนละไซส์กันเลยที่เราตก
มาแล้วจ้า โอ้โหตาตานี้เลย นี่ตกได้นะคะอุ้ยตาใส่กิ้งมากเลยอ่ะ
มาแล้วค่ะ
โหสุดยอดสุดยอด
โอ้สวยดีนะ
แน่แน่นอน
นี่สุดยอดค่ะไต่พี่ดำ
ถ่ายคลิปหน่อยแป๊บเดียวแป๊บ
มาละค่ะโฉมหน้าตกได้ตัวที่สองจ้ามาละมาละ
น้อยอ่ะ
กำลัง
คนเดียวด้วย ยกขึ้นในเรือเลยนะครับ เดี๋ยวนี้
นี่ตัวที่สอง
ติดหนวดเดียวติดหนวดเดียวระวังนะ
ติดหนวดเดียวจ้ะติดหนวดเดียว
ขึ้นแล้วนะขึ้นแล้วนะ
ว้าว
มาแล้วมาแล้ว
ระวังพ่นระวังพ่นน้ำดำ
เออ
พ้นแล้ว
นี่จ้ะ ตกได้แล้วจ้า ว้าวตอนนี้นะคะเราก็ล่องมาถึง หาดในหาดแล้วค่ะทุกคน มีเรือยอชต์นะคะ แล้วก็ฝรั่งมานอนริม ทะเลเต็มเลยค่ะ สวยงามมาก ล่องเรือ ตกหมึกเสร็จนะคะ เรือนำเที่ยวสองสีโชคก็พาเราล่องเรือชมวิว บรรยากาศ ริมทะเลนะคะตอนนี้ก็ จะถึง หาดยะนุ้ยแล้วค่ะเล็กๆนะคะหาดยะนุ้ยแหมแล้วก็เห็นบรรยากาศคนล่องเรือยอชต์ด้วยนะคะ แหมสวยงามค่ะ อันนี้เขาก็พาเรามาดูจุดดำน้ำที่เกาะมันนะคะ ดำน้ำดูปะการังได้ ส่วนทางนู้นนะคะแหลมพรหมเทพค่ะทุกคน ตอนนี้พามา ที่พีพีที่เกาะมันนะคะทุกคนไปเลย เราจะพาไปกระโดดเรือค่ะทุกคน นี่นะคะคนขับเรือสุดเท่ของเราค่ะพี่ปู
มามาขึ้นกินปลาหมึกก่อนเร็ว เวลาเยอะแยะ มีเวลาพักขึ้นไปตกก่อน
อันนี้ก็เออเดี๋ยวทานปลาหมึกกันค่ะ
กินในน้ำ
ใสเสิร์ฟถึงที่นะคะกินในน้ำได้เลยค่ะทุกคน ปลาหมึกสดค่ะ
เนี่ยไอตัวนี้มันเป็นตัวเล็กไงเหมือนเมื่อกี้ที่เรากินเนี่ยมันตัวใหญ่ไง
อ๋อ นี่นะคะปลาหมึกตัวเล็กที่เราเพิ่งตกได้กันเมื่อกี้ค่ะ พี่ดำทำให้นะคะเรามาชิมดูว่าตัวเล็กรสชาติจะเป็นยังไง อืมอร่อยสุดยอดค่ะ กินเสร็จแล้วก็โดดน้ำกันต่อนะคะทุกคน ก็ถ้าใครมาเที่ยวภูเก็ตนะคะ แล้วอยากตกหมึกค่ะ พู่ก็แนะนำเลยนะคะ ส.โชคสิรวิชญ์เรือหางยาวนำเที่ยวค่ะ ก็เดี๋ยวจะแปะลิงก์ข้างล่างไว้ให้แล้วกันนะคะทุกคน ก็ ยังไงก็ หาโอกาสมาเที่ยวที่ภูเก็ตกันค่ะ แล้วจะติดใจค่ะทุกคน ตอนนี้ก็อยู่ที่แหลมพรหมเทพนะคะ นี่ค่ะแหลมพรหมเทพค่ะ ยามเย็นทุกคนมาชมพระอาทิตย์ตกดินนะคะ ว้าว แสงสีทองสวยงามค่ะ บรรยากาศหน้าเรือหางยาวจ้ะ สวยโดนใจจริงๆ
เอาไปหนังหัวเรือก็ได้ไป
โอ้พระอาทิตย์กำลังจะตกดินแล้วค่ะ สวยมากเลยค่ะ แล้วยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้พู่ด้วยแล้วกันนะคะทุกคน แล้วไว้พบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย